สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับเกม Minecraft:สัตว์โลกล้านปี part ที่ 40 โอ้ ตรงนี้มันหายไปไหนวะเนี่ย part ที่ 43 นะครับ เอ้ย 45 46 46 part นี้เราจะมาสร้างบ้านกันดีกว่านะครับ ผมจะสร้างบ้านใหม่แล้ว ผมก็เตรียมแบบแปลนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะสร้างยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมจะทำให้ดู โอเค ต้องใช้บล็อกจำนวนมหาศาลพอสมควรนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกกระจกหน่อยก็ได้บล็อกกระจกก็ได้ เอาดาบไปหน่อยกันไว้ก่อน เอาไฟมา เอา iron มา เอาแก้วมา ดาบไปไหนวะ ดาบหาย ไม้ทำไมมีแค่นี้ ไม้หมดแล้วเหรอ เฮ้ย ขอนี่หน่อย อ้าว มานี่ โอเค ไม้ไปไหนวะ เนี่ยมันไปเดินเล่นน่ะ มัน ไปเหยียบ 15 โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ ว่าเราต้องใช้ แก้ว ไม่ต้องแก้วเรามีแล้วนี่ โอเค เก็บไปก่อน คือจริงๆเราต้องใช้ไอ้นี่ด้วยอ่ะ ต้องใช้ไม้ทำดาบไปก่อน โอเค ไม่เป็นไร ผมเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไปทำให้ดูนะครับ ก็ผมกะว่าจะทำเป็นเบสข้างบนเลยนะ คือแบบเป็นลอยฟ้า เฮ้ยเดี๋ยว ว่าเราต้องมีไม้เยอะๆอ่ะ งั้นก่อนอื่นเราไปตัดไม้กันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเก็บของที่จะใช้ไว้ก่อน โอเคนะครับ อันนี้คือของที่เราจะต้องเอาไปด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันก่อนนะครับ เอาขวานเหล็กไปดิ มีแต่ขวานหิน โอเคไปแค่นี้ก่อนก็ได้ ไปตัดมาเยอะๆ แล้วเตียงเราอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ได้นอนสักที มืดยัง มืดเราเดี๋ยวไปนอนก็ได้ มันมีเสียง โอ้เช้าอยู่นะครับ สวัสดี โอ้ตรงนู้นโตแล้วนี่นะลืมไปเลยว่าเราทำไร่ตรงนู้นไว้นะครับ ช่างมันก่อนแล้วกัน ไปตัดไม้ก่อน ผม part นี้ผมจะสร้างบ้านกันยาวๆนะครับ จะเป็นบ้านที่ใช้ได้2แบบนะครับ คือบ้าน สำหรับ อยู่อาศัยและเป็นรัง เป็นที่นี่ได้ด้วยนะฮะ เป็นที่ฟาร์ม monster ได้ด้วย แต่อันนี้ผมคิดเองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะ ก็ถ้ามันไม่สำเร็จ <laughs> ก็คงจะ fail กันไปนะ แต่หวังว่ามันจะไม่ fail แล้วกันนะครับ โอเค ตัดไม้กันก่อน ไม่ได้เอากระดูกมา ไม่เป็นไร <coughs> ก็ ตัดไม้กันไปก่อนนะครับตอนนี้ ต้องใช้ไม้เยอะพอสมควรนะครับ ไม่ถึงอะ เดี๋ยวผมเอาแค่นี้แหละนะครับ ไป กลับกัน มีกบด้วย กบนี่ไม่ค่อยสวยเลย ตัวอะไร อะไร เอาบ้าล่ะ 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 เดี๋ยวผมจะไปสร้างบ้านตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม ไม่เอาดีกว่า โอเค มาละ มาพร้อมไม้ ก่อนอื่นเราต้องทำ เอานี้มาก่อน คนแก่อยู่ไหนอ่ะ จำได้ว่าเคยทำเตียงแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเตียงไปไว้ไหนวะ มันก็ต้องเอาใยแมงมุม โอ้นี่ไงไม่เป็นไร ใช้ใยใหม่ได้ เฮ้ย เรียบร้อยได้เตียง แล้วก็เราจะทำเป็น โอเคทำป้ายนะครับ ทำสักอันนี้แล้วก็ ทำ ไม่ทำละ โอเคขึ้น ไปสร้างตรงนู้นนะ โอ้ใกล้จะมืดพอดี ผมกะว่าจะไปสร้างตรงแถวหิมะ หิมะตรงนู้นนะครับมันจะมีที่สร้างที่โอเคอยู่นะ แล้วเราก็ไปนอนตรงนู้นด้วยเลยนะ จะได้เซฟตรงที่ทำงานไว้ เนี่ยตรงเนี้ยกว้างดี นอนก่อน โอเค เมื่อกี้มัน อะไรวะ thank you for asking โอเค นะครับ เราจะสร้าง เดี๋ยวผมขอทำรั้วไว้ก่อน สร้างประมาณ ตรงนี้ ถึงประมาณตรงนี้ใช่ไหม แถวเดียวกันเปล่าวะ โอเค เอานี้ออก แล้วก็ข้างบนก็สร้าง ตรงนี้ ถึงประมาณ ตรงนี้แล้วกัน อ้าว บล็อก โอเค อยู่นี่ <laughs> ตีหน่อย ตีหน่อย โอเคนะครับ ปิดกำแพงแล้วกัน เฮ้ย หินมา
I'm excited!
แถวนี้แม่ง โอ้โห เหมืองเลยนี่หว่า กูก็ลืมไป ปิดเสียงก่อนได้ไหมเนี่ย ช่างมัน
Ooh, cute.
ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราจะสร้างบ้านตรงอื่นไม่ใช่ตรงนี้
Let's have some fun.
<coughs> ตีหน่อยตีหน่อย โอเค ทำไมชอบมายืนเบียด โอเค แล้วเราก็จะทำเป็น ตรงนี้แล้วกัน ทำเป็น เสาขึ้นไปก่อน เอาสัก y 90แล้วกัน โอเค 90 นะครับ เราจะอยู่กันบนนี้ฮะ โอ้โห ขึ้นมา ตรงยังวะ เอาให้มันตรงอะ ยังใช่ไหม ตรงยัง อันนี้น่าจะตรงแล้วนะ เอ๊ะตรงปะวะ
They're so cute.
ไม่ตรงนี่หว่ามาอันนี้ใช่ไหม อันนี้ตรง ตรงยัง บล็อกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนโอเคไว้ต่อกัน คลิปหน้านะครับ